อันครับหลบในนี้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 ครับหลบ
หันหันหัน
คุณด้วยครับ
ในห้อง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเข้ามาเข้ามา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการล่าท้าผีกับซีเอชคุณชอผู้ดำเนินรายการในวันนี้ นี้เรารอเพื่อนๆกันมาครบ
ไปมาแล้ว
วันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ที่ปล่อยทิ้งร้างไว้เป็นเวลานาน นี้เรากำลังรอเพื่อนๆกันอยู่นะครับ
เวลาวิ่งหนีผีต้องวิ่งก้มหน้านะครับเขาจะวิ่งท่านารูโตะมันจะวิ่งเร็วกว่า
เดี๋ยว <laughs> ใช่เห
ใช่ล่ะใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูวิ่งท่านารูโตะเขาจะวิ่งเร็ว
รอ
ใช่เหรอต้องมีทางตัวเลย
แต่จะมองไม่เห็นทาง
เราคิดว่า จะรอดเพราะว่าคอคุณอยู่ด้านหน้ามันเลยหักไม่ได้อะคว้าไม่เจอ
แต่เราสามารถพันตักษาผีได้นะเออเคนเนตมอร์
เคนเนตมอนชื่อวิญญาณใช่ไหม เคนเนต
เฟสอย่างยากเฟสยากจริง
มอ มอรี่โมโมลี่หรือเปล่ามูลี่มูลี่หรือเปล่า
โอ้ อี เอ็ม เอส น่าจะได้แค่ อี เอ็ม เอส อย่างเดียวหรอมั้งเนี่ยทรง
คงจะอย่างนั้นแหละ
อ่า แบ่งเป็นสองทีมไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะควรควร
เอาเปลี่ยนแบ่งเป็นชายหญิงนะ หญิงไปกับหญิงชายกับชาย
อ้าวแบ่งชายหญิงยังไง
เอ้าก็ถูกแล้วแบ่งชายหญิง
อาวุธกันคนละมือค่ะ
อีกคนล่ะอีกคนเป็นไรทำไมยืนนิ่งจังเลยเนี่ย เออไปไหนหรือเปล่า เธออยู่ไหม
ขยี้ตาอยู่ครับเพราะข้างในเขาจะมืดมาก
ใครคู่ใคร
ผู้หญิงไปกับผู้หญิงไงล่ะ
เอาเทอร์โมเทอร์โมมิเตอร์เอาไปคู่ละอันพอค่ะ
เฮ้ย ฉันจะเอาที่วัดอุณหภูมิไป
แก้มเอา thermo ไปก็เอ้ยเอา อี เอ็ม เอฟ ไปก็ได้ผมเอาเทอร์โมมิเตอร์ไป
ฮะ ได้ได้ได้
ผู้ชายไปกับผู้ชาย
โอ้เกลือ ไป
เฮ้ยไปผู้ชายไปกับฉันผู้ชายผู้หญิงไปผู้หญิงไป
เวลา
ใช่เหรอ
ใช่
งั้นนะ เดี๋ยวบอก
ใช่
ทำไมอ่ะ
แยกชายหญิง
ใช่สิใช่สิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ่าใครมาผมผมไปปีกซ้ายนะครับ
เอาไง
อ่าเดี๋ยวเรา
เอา เอา
อ้าวใคร
เอา
อ้าว
มีอีใครมีเทอร์โมเอา
เอา
ก็ถูกแล้วไงก็ไปสิ
ไม่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ผมมี
เดี๋ยวเราเราเราค้างเราค้าง
ไม่ได้เอาเทอร์โมมาไม่ได้เอาเทอร์โมมา
อ่ะไป
ไม่ได้ thermo
สลับ
ผัดกันสับกัน
อ้าว
อ้าวเห็นอีกคนนึงเอาอีวีมา อ้าวเอออ้าว
กระจายแล้วนายเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
โอ้ค้างค้าง
ไปเอา thermo ตรงในก็ได้ครับคนหนึ่งไปเอา
เอามามา
thermo ข้างในก็ได้คนหนึ่งแต่ว่าผม ผมกับคุณนายากะมีสองอย่างพร้อมกันอะ ก็เลยอยาก
ดีดี
จะไปพร้อมกันได้
ทำมันเถอะแค่เดียวไม่เป็นไรหรอก
ก็ไปคู่ละคนไง เอ้ยเออคู่ละอัน
อุ้ยค้างไม่ไหว แต่มาแล้วเนาะ
นะครับ ถึงเวลา
ไฟไฟได้นะแต่ต้องเปิดแล้วปิดโอ้ค้างว่ะเดี๋ยวนะเรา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 ค้างอ่ะเราค้าง
ไม่เป็นไร
ค้างมากโอ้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 
เดี๋ยวหลุดหรือเปล่า
โหลดผีปะเนี่ย
หลุดหรือเปล่า
<laughs> แบบมันใหญ่
ไอ้เธอหลุดไป
ห้อง
โอ้โอ้
แล้วเหรอ
มันเยอะมาก
โอ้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 ยก็คือถ้าเราโดนผีหลอกก็คือปล่อยเราตายได้เลยนะ
ไปไหม ไม่ได้
เอ้ย
เราค้างบ่อยมากถ้าเกิดถึงแม้แบบเราตายไปเราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะเราโดนผีหลอกจนตายมันค้าง
เราต้อง เฮ้ยเราต้องเปิดไอ้นี้ด้วยนี่หว่า
โอ้โอ้
หาห้องผีแล้วก็เปิดไอ้น้ำแถวนั้น
เธอรีบเดินจังเลยนะ
โอ้โดนผีชัวร์เลยนะโอ้ค้างอีกแล้วโอ้โอ้ยแรมกูไปแล้วโอ้ย
ไอเนี่ยทางลงเหรอ
<laughs>
นี่คุณแก้มหรือคุณแก้ม
เราเราต้องดูอะไรกันวะ
แก้มค่ะแก้มค่ะ
เขาไม่เคย
นี่คุณแก้มใช่ไหมครับหรือคุณโรสที่ไปกับผม
ใช่ค่ะ แก้มแก้มค่ะแก้ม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 
แก้มแก้มเอาแก้ม
เออน้อง น้องโดนผีหนักเมื่อกี้โหลดผีเนี่ย
โอ้โหห้องมันเยอะจริงนะเนี่ย
วิ่งวนไปเลขแปดอะ
ไม่เคยมาเล่นนะฮะ
จำทางดีๆนะทุกคน
อ้าวเพื่อนหาย
เพื่อน
อาจจะต้องมีคนอยู่บนรถนะสักคนหนึ่งคอยดูทางให้เพื่อนหน่อย
ใจเย็นฉันกำลังอยู่ในนี้ อยู่ห้องเดิมแหละเธอก็รีบเดินจังเลยฉันยังทุกข์เข้าห้องเลยนะ
ใช่เหรออ่ารอรออ้าวอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อบอกใครรีบเดินเนี่ยบอกใครรีบเดินเนี่ย
ไม่เสื้อขาวคนนี้คุณแก้มใช่ปะ ที่อยู่กับผมเนี่ย
ใช่อ่าไม่ใช่อันนั้นคุณเติ้ล
อ๋อนี่คุณเปิ้ล
เอาแล้ว
เอาแล้วสับสนแล้วนะ
อ้าวใครหลอกใครกันแน่
สับสนแล้ว หลอกกันเองแล้วเนี่ย
ไม่ที่อยู่กับคนดำนี่เป็นชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
นี่ทางเดิมเรากลับมาทางเดิมคุณแก้ม
อันนี้ที่อยู่กับเราเสื้อสีดำให้คุณอะไรนะ
ที่เราเราเห็นคนอยู่ตรงนู้นแบบ
เงาเราหรือเปล่า
ๆเดี๋ยวเรากำลังเรากำลังมาเจอกันแหละเออกำลังมาเจอกัน
เออ
ไม่เฮไม่เฮ
ฉันเจอเธอแล้ว
แยกกันอีกทีนะครับ
<laughs> มีไหมมีไหม
มีแค่นี้เหรอ
ไม่มีไม่
มีมันมีแค่สองไม่นี่
มี
มันมีชั้นลงไปชั้นล่างอีกทีหนึ่งอะแต่ว่าผมยังหาไม่หมดเลยเ
เออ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 ชั้นล่างนะ
เออแถวๆเนี้ย
นี่ยมันมีอีก มันมีอีกฝั่งอีกฟากหนึ่งตรงนี้
ไม่มีไม่มี
อีกเยอะเลย
ไม่ไม่
ไม่มีร้อง
เราต้องรีบหาไม่งั้น
ไม่มี
activity เราจะไม่พอนะจ๊ะ
อันนี้ professional นะฮะงานของ professional ถ้าเราไปตรงนู้นมันก็จะกลับไปโถงใหญ่เรามาทางนี้ดีกว่า
เอ้าเดินแค่นี้เองเหรอไม่เดินเข้าไปอีกหน่อยเหรอ
ไม่มันไม่มีอะไรแล้วอะ
เอ๊ะเพื่อน
น้ำ น้ำเออเออไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสิบห้า
เธอไม่รอฉันอยู่เลยนะ
คือ
องศา
แก้มทิ้ง
ก็
คุณแก้มทิ้งผมอ่ะ
แก้มไหน
ที่ได้ได้คุณเปิ้ล
ใช่เหรอ
เออเออนั่นนั่นคุณเปิ้ลนะ
เอาคุณเปิ้ลล่ะ
นี่นี่นี่ก็นี่ก็นึกว่าที่อยู่ด้วยเนี่ยคุณคุณอะไรนะชื่ออะไรนะคุณคุณที่อยู่คุณเปิ้ลอ่ะเออนี่ก็คิดว่าคุณ
หรือเปล่า ผมผมผม
เอ้ย
<laughs> เอาแล้ว sanity ของเราลดเองลดจริงๆจริงจังแล้ว
อืมลดในความเป็นจริงนี่แหละจำชื่อจำชื่อถูก
ลดได้ความจริง
คุณเปิ้ลคุณมาแค่หน้าประตูไม่ได้นะคุณต้องเข้าไปในห้องให้ลึกกว่านี้สิ
นี่ผมผมเคนะผมผมคนดำนะครับผมใช่ไหมใช่ไหมที่นั่งที่นั่งโยก
อ๋อโอเคโอเค
ผมจักรินคนขาวนะครับจักรินคนขาว
นี่ใช่ไหม จากนี้คนขาว
ไม่ไม่ไม่เข้าไปเช็คข้างในเลยเหรอ
ทำไงด
เผื่อเผื่อเผื่อีเผื่อน้องอยู่ข้างในอ้าวหายไปไหนหายเอาอยู่นี่
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
อยู่นี่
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 หันหันมาเพื่อนหายช็อก
มัน ห้องมันเยอะอะเราขี้เกียจหาแล้วอะเราร้องไห้แล้วไม่อยาก
เปิดเลยเปิด
ไม่ได้ไม่ได้เราเล่นแล้วมากรีด
เล่นแล้ว
เรามาเปิดประสบการณ์ถ้าจะเจอ demon นี่เราทำยังไงกันดีเนี่ย
ก็แอบสิครับ
ไม่น่าจะแอบกันนะวิ่งเลยอ่ะ
ไป
เฮ้ยแต่ห้องเยอะนะได้เปรียบเราได้เปรียบห้องเยอะนะ
อ่า
แต่ผมไม่เคยแอบเลยอะ
วิ่งไปไหนเราตามไปด้วยนะ
ผมไม่เคยแอบเลยผมวิ่งอย่างเดียว ห้องมันยาวไง แอบคงไม่น่าทัน
จริง
ถ้าตกใจหมดโทรศัพท์สั่น ไปเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้ง
มีดุ้งมีดุ้ง
หาดูห้องน้ำเลยเหรอ
อยู่ไหนเนี่ยน้อง
เฮ้ยเขาอาจจะเป็นผีห้องน้ำผีห้องน้ำเยอะนะ
ใช่เหรอ
เยอะนะผีห้องน้ำเยอะนะ
พยาบาลผิดหวังในความรักแล้วก็มาฆ่าตัวตายในห้องน้ำใช่ป่าว
นั่งหลับในห้องน้ำ
<laughs> หลับยามแล้ว
แต่นึกสภาพ
ภารโรงก็มา
ซันิตี้เราเท่าไหร่แล้ว
ล็อกประตูไว้ทำให้พยาบาลออกไปไม่ได้
ถ้าแมปใหญ่ sanity มันจะลดน้อยครับ มันจะไม่ลดเท่าแบบบ้านอะไรอย่างงี้
อ๋อ มีอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
โอ้โหไม่ขึ้นสักอย่าง
ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบไปทั่วห้องเราไม่พบยาอะไรสักอย่างเลย
ห้องนี้เลยเปล่าเธออยู่ห้องนี้หรือเปล่า
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่
จะทำได้ไหม
ห้องเยอะจริงอะไรจริง
ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ
กดจนชิปจะพังแล้วแหละยังไม่เจอผีเลย
ไปค่ะ เรารีบหากันดีกว่า
เฮ้ยตรงนั้นมีหลืบด้วยเหรอ เอามาทะลุกันไม่มีอะไรครับกลับมาครับผม
ห้องน้ำโหโคตรน่ากลัวเลย
มีไหม
ที่ถ้าเป็นเราไม่อยู่ในโรงพยาบาลบ้าแล้วเป็นคนบ้าด้วยก็คงจะบ้าหนักกว่าเดิม
ผมไม่เข้าฮะ
โอเค
ไม่เข้าคนหนึ่งแล้ว ผีชื่ออะไรนะ
ไม่รู้จำชื่อผีไม่ได้แล้วลืม
เฮ้ยไม่ได้ดูเลยนี่ อยากเรียกมาแล้วอะ
อย่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเขาบอกว่าเรียกชื่อผียิ่งเรียกมันจะยิ่งโกรธเรียกชื่อมันอ่ะ เอาเป็นไปได้ไม่ต้องไปเรียกชื่อมันนะบอกกันอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเราคนไทยโซโล่
ลองดูห้องนี้
ไม่รู้ทำอะไรเรียกชื่อไว้ก่อน
ไม่เจอนะ ฉันเริ่มสับสนฉันว่าฉันหลง
เฮ้ย
ห้องนี้ไม่
ทางแล้ว
ตกใจ
เปิดเองอ่ะ ทำไมห้องนี้เปิดเองอ่ะลบสิบเอ็ดห้องนี้ครับห้องนี้ครับห้องนี้ครับ
อ๋อ
ที่ไหนครับ
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
โอ้ตายละจะต้องมีคนเออจะ
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
ชั้นแรกปะ
ชั้นแรกค่ะชั้นแรกค่ะ
ชั้นแรกใช่ชั้นแรก freezing ด้วยผมทิ้งของไว้หน้าห้อง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทิ้งอี เอ็มไว้เดี๋ยวเรา
นี่กำลังไปรอฉันก่อนนะคราวนี้ทีมของพวกเราได้พบร่องรอยวิญญาณ
ไหนว่า
อากาศเย็น
กี่ขีดครับกี่ขีด
ห้าห้า
โอ้ห้าขีดเลยนะ
ห้าครับ freezing ด้วยห้าขีดด้วยโอเค
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเรา
อี เอ็ม เอส
เซนเซอร์
รอเพื่อน
ห้า
ได้ตรวจจับพบ
เรารอเพื่อนกัน
ไหนดูซิ
พลังงาน ห้าขีด
อาจจะต้องไม่ได้
อี เอ็ม เอส ห้า Freezing เหรอ
ใช่
มีกล้องวิดีโอไหมผมเอาเฮ้ย
แฟนทอมแบนชีโหเฮียโหดๆทั้งนั้นเลย
เอาของมาทิ้งไว้เอาหนังสือมาทิ้งไว้ได้อยู่
อุ้ยเฮียเฮียไม่น่าเลย
ถ้าเป็นแบนชีนี่ เป้าหมายเป็นใครนี่อือหืออือหือ
แฟนทอม ไป
ไม่ใช่ผมแล้วแหละผมไม่ได้เรียกชื่อเขาก่อนหน้านี้ จำห้องนี้ไว้นะ
มากางเขนอยู่ไหนเกลืออยู่ไหน
เรืออยู่ในห้องครัว
อ๋อห้องนี้
นั่นแน่ มีอารมณ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหลงอ่ะ
<laughs> เธอ
เอ้ยเราไปหาเพื่อนตรงไหนอ่ะ
เธอพาฉันหลงไม่ได้นะ
ฝั่งนู้น
เธอพาฉันหลงไม่ได้นะ
นี่ทางกลับปะ
เออเดี๋ยวทางนี้ว่ะ
ใช่ไหมนี่ทางกลับปะ
เอาทางกลับทางกลับทางกลับ
นี่ต้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงมาเลี้ยวซ้าย
ใช่เหรอ เดี๋ยวซ้าย เรามาเลี้ยวซ้ายนี้ต้องไปขวาถึงรถพอดีโอเค
โอเค
เดินจังเลย
โชคดีเนี่ยแหละเจอห้องที่มันเปิดแล้ว
ห้องมันผี
เราเคยเคยไปดู
ผีมันเปิดเองด้วยนะ เอากล้องไป
เออเราเคยไปดู ของเมืองนอกที่เขาเล่นวี
มันคงแบบรำคาญอ่ะ
อาร์ เขาก็เจอเจอผีกันตรงหน้าประตูตรงเนี้ย
ไงประตูลิฟต์เออประตูลิฟต์มันเป็นจุดหมายไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถผีรถผีโอ้ยช้าง
เอะ
ทุกคนจะเจอกันไหม
เอ๊ะ นี่ใช่ทางออกไหม
มันอยู่ข้างล่าง
เธอเดินไปสิ
นี่นี่
ใช่ปะ
เห็นไหม
ไม่ใช่หรอกนี่อยู่ชั้น
เอาอยู่ไหนวะ
นี่เรา
ใต้ดิน นี่คือชั้นใต้ดิน
เรา มันทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงตรงมาค่ะตรงตรงมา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 เลยค่ะตรงมาแล้วเลี้ยวแล้วก็เลี้ยว ตรงมาอีกค่ะตรงมาอีกตรงมาอีกอ่าแล้วก็ตรงมายาวแล้วเดี๋ยวจะเจอประตู
โอ้โห
ต้องอาจจะต้องมีคนนึงดูดูดูแมปให้เพื่อนอ่ะไม่งั้นเดี๋ยว หลง
แน่แอบ มีการแอบไปที่รถคนเดียวนะ
อ๋อเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวพาไปห้องผีครับ
ห้องหมี
เอาเอากล้องไปวางไว้กัน
ห้องหมี
ครั้ง
เห็นมีนุ่มไหมเห็นมีนุ่มไหม
ผมเอาหนังสือไปวางแล้วนะเอา
จะมี
ผมเอาหนังสือเอา ยู วี เอา เอา Spirit Box ไปละ
ใช่เทอร์โมมิเตอร์ก็วางอยู่หน้าห้อง
ของทุกอย่างทิ้งไว้หน้าห้องหมดเลย
โอ้เหลือที่สิบสาม
อุ้ยค้าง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 
เอาไม้กางเขนไปครับทำ quest ชื่อ Kenneth Moore นะฮะ เอาวิดีโอไปหน่อยสักี
ตอนนี้ม
สักอันหนึ่งก็ได้พอละ
โอ้โหเขาต่ำสุดเลย
ยากนะนี่
ไม่เป็นไรไปมาไปแล้วกลับมาอีกทีค่อยกินกันคนละเม็ดก็ได้
Freezing
ไป
ว่า ปะปะปะ
Freezing
พร้อมหน้ากัน
เอาฝาก ฝากวิดีโอไปหน่อยครับผมคนหนึ่ง
อ๋อ
เอาอะไรนะอ๋อกล้องเหรอ
เนี่ยกล้องวิดีโอตรงนี้เลยเอาทั้งถาดไปเลยก็ได้มันไม่มีที่วาง
งั้นเราเอาเอาอะไรไปคะ
อ่าหนังสือไม่ต้องเอาไปก็ได้ฮะ เอาไม้กางเขนไปก็ได้เอาไปวางไว้หน้าประตูเผื่อเขาออกมาจะได้ทำ quest เสร็จ
ยูวี ไม่มีใครเอายูวีไปเลยเลย เกลือเอาไปยัง
เกินไหมคะพี่คะเอาเราไปเอาเอาไปแล้วค่ะเราเอาไปแล้วค่ะ ไป แต่เราค้างมากโอ้ตายโหลดผี แรมไม่แล้วมั้งเนี่ยโอ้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 
คุณแก้มพานำไปดิผมลืมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราค้างเราค้างเราค้างเดี๋ยวเราสักครู่สักครู่
เอาค้าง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 เราเราเราต้องไปกันเป็นกลุ่มนะครับ
จะโดดไหมเนี่ยเธอจะโดดไหม
อ๋อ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 
จะโดดไหม
ค่ะป่านี่ค่ะ
แก้มเราจำไม่ได้ว่า ว่าห้องมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะอ่ะเราจำได้เราจำได้อยู่
จริง จำได้โอเค เคนเนต
ด้วยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงผมตะโกนเรียกผีครับ
มันมีเสียงตึง
ไอเสียงเหมือนมันกระทืบอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่นี่ก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อผมก็ได้ยิน
พอคุณเรียกชื่อมันอ่ะ
เขาเขา
เฮ้ยมันทันมันทัน
เฮ้ย เฮ้ยหันปะ
หันครับหลบในนี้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 ครับหลบในห้องนี้ครับ
หันหันหัน
เลยค่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเข้ามาเข้ามา หายยังอ่ะ
ยังยังยัง
แน่แน่
ยังค่ะยังค่ะยัง
เฮ้
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ ยังอีกเหรอ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วค่ะ
ครับผม
คือจะบีบประตูใส่แก้วเราไปไง
อย่าเพิ่งขังกัน อยู่ด้วยกันก่อน
เออนี่มันไล่กาดจังเลย
นี่ค่ะเลี้ยวเลี้ยวนี่ค่ะเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
นี่เราไปห้องผีกันนะครับห้องผีอยู่ไหนนะจะจำแผนที่ได้จริงว่า
เนี่ยค่ะข้างหน้านี้ค่ะเนี่ยเนี่ยทิ้งเทโมอ่ะ
อ๋อ ห้องนี้เหรอโอ้ยห้องหูห้องรูหนู
ใช่ค่ะ
มันแคบจังเลย
อุ้ยอุ้ยมันเดิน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 
เดี๋ยวเราทิ้งกางเขนเลยนะป้า ทิ้งกระปุกเกลือ
ไปเปิดไม่ติดด้วย
กระปุกเกลือไว้ตรงนี้
เดี๋ยวมันทันแล้วมันทัน
เฮ้ยหันหันหัน
โอ้ยหนีทันไหมเนี่ย
ใครมีกล้องถ่ายรูปครับผม
ฉันโยนไปแล้วไม่ไหวแล้วฉันโยนไป
ไม่ทันนะไม่มี
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาว
ผมโยนกล้องถ่ายรูปไปแล้วน่ะ
เข้าเรียนเข้าเรียนอย่าวิ่ง
ขอโทษทีนะทุกท่าน
ใส่กันนะ แล้ววิ่งหนีผีก็ได้ปะ
ๆวิ่งยาวๆวิ่งยาว
วิ่งกันสี่คนเลยเหรอไม่มีใคร
เอออยู่ด้วยกัน เออ
ๆเขาน่าจะไม่มันน่าจะตามไม่ทันอ่ะวิ่งยาวๆเลย
แอบเลย
เอาวิ่งด้วยกันได้ค่ะ อย่าตันก็พอ
ยาวๆยาวๆชิปยาวๆชิปยาวๆไม่ต้องมองหลังชิปยาวๆชิปยาว
มีคน
ผีกันหมู่คณะ
ๆจะสุดแมปแล้วนะ มันจะสุดแมปแล้วนะ
แอบแล้ว
คุณจักรินหายไปไหน
ฉันแอบแล้วฉัน
อย่าอยู่อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกันอยู่ด้วยกันทุกคนอ่ะ
แอบแล้ว
ฉันแอบ
เขาแอบแล้ว หายแล้วครับผมกลับไปดิ
มาค่ะ โอเค
กลับไปดู Ghost Writing ครับเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขียนหนังสือยังเลยผมไม่ได้ดูเลย
โอเค
อืม
ไม่รู้
คือคือทุกคนวิ่งหนีผี
อยู่ดีๆก็หันเฉยเลย
อุ้ยถ่ายไม่ติดอ่ะ
เออ
นึกว่าถ่ายติดนะ ไม่ได้จ้ะ
แล้ววิ่งมาไกลมากเลยนะจ๊ะวิ่งจนสุดแมปแล้วอะ
โยนกล้องทิ้งเมื่อกี้โยนโยนกล้องทิ้ง
ทางไหนทางนี้ทางนี้นี่
คุณจักรินอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันเห็นคุณมาแล้ว
ทุกคนคือแบบวิ่งหนีผีไปหมดกันนะสี่คนกอดคอกันวิ่งอ่ะเออไม่แอบแล้วก็
คือตอนแรกอะเฮ้ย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 
ไอ้ทันทันทันมันทันมันทัน
ไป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 เข้าห้องเข้าห้อง
เพราะว่าวิ่งกลับที่เดิม
เข้าห้องเข้าห้องห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้ นี่มันล่าบ่อยจังวะ
โอ้จังเลยนะ
เขาว่าบานฉี่ว่ะ
ไม่คิดว่ามันเชียร์
จริงนะ มันจะดุขนาดเนี้ย เลิกยังอะ
เลิกแล้วเลิกแล้ว ลุกลุกลุก
อื้อหือ
ครับทุกคน
วิ่งหนีผีเป็นหมูคณะ
กูวิ่งไม่ถึงห้องมันสักที
ข้อดีของการที่เราเปิดห้องไว้คือห้องไหนก็สักห้องหนึ่งแหละ มันจะฮันอีกไหม
คิดว่าน่าจะนะ
มันก็เรื่อยๆนะ
ห้องไหนนะลืม
แก้ม น้ำไหน
ดูค่ะ
แกบอกแกวิ่งจนแบบแกงงไปหมดแล้ว
ของไหนวะลืม
นี่น่าจะทางนี้แหละ
เราเราเราวิ่งกลับมา
ทางไหนวะทางนี้แหละ
ทิ้งกล้องไว้ไหนนะกล้องที่อยู่บนพื้นถ้าเกิดนายเห็นกล้องบอกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ดูกล้องที่
นี่อะกล้องครับผม
คือนี่คือแบบวิ่งแบบทิ้งทิ้งทิ้งขว้างกันเลย
ทิ้งของ ทำไมอะกาง
ไม่เขียนหนังสือครับไม่เขียนครับ
กางกางเขนเราวางวางไม่ไม่ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีกว่า
ผมขอ ผมขอทักทายทักทายหาผีนะ
ต้องมันต้องห่างๆหน่อยเพราะว่า มันกว่ามันจะจุดเกิดแล้วมันก็เดินอีกอะก็ประมาณประมาณแถวๆนี้แล้วกัน
Where are you? Show yourself. Kenneth Moore.
Come on baby
ตอบตอบใช่ไหม
ยังเนี่ย
เมื่อกี้เสียงคุณจักรินป่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหันหัน
อันครับ
วิ่งต่อ ก็วิ่งทางเลย
วิ่งยาวหรือว่าไง
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะได้รู้ป่ะได้รู้ป่ะ
ไม่ติด ไม่ได้
เข้าข้างหน้านี้ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
เห็นมันเดินมาไหม
แก้ม
ฮะ
แก้มไปคนเดียวน่ะแก้ม
ไม่เป็นไรถ้าเราโดนก็โดนอะ
คือทุกคนเข้าห้องกันหมดแล้วใช่ไหม
เราเข้าแล้ว
อ่าเรียบร้อย
แกจะปิดประตูใส่เราไม่ได้นะ ไม่ติดแล้ว ยังไม่เห็นตัวนะแต่ฉันลั่นชัตเตอร์ไปก่อน โอ้ย ลุกลุกลุกหมดแล้วหมดแล้ว
เรากลับรถกันเถอะครับผมไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมผมทิ้งไอ้เครื่องเครื่องคุยผีละไม่เอาละ
ทุกคน
เงินกิน
เรา เราอยู่ที่นี่อะทุกคนอยู่ที่ไหนกัน ทุกคน
เธออยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวซ้ายมาครับหันกลับหลัง
ทุกคนอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ไหน
มากลับหลังมาอยู่นี่อยู่นี่
ไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อทุกคนวิ่งไปไกลเราไม่เข้าเลี้ยวห้องนู้น
เฮ้ยฮันอีกแล้วฮันอีกแล้วเหรอฮันอีกแล้วฮันอีกแล้ว
เออ เอากูไปด้วย ไม่นอนนอนจะหันเรื่อยๆไม่ได้นะ
เขาว่ารอบนี้เขาโดนแน่เลยวะ
ก็คิดเหมือนกัน
มันอยู่ถ่ายรูปผี ออกมาเซ่ย มา มา มายัง หาย นายอยู่ไหนกันอ่ะ
หายัง
หายแล้วหายแล้ว ผีมาไม่ถึงฉัน
เราอยู่หน้ารถ
อยู่หน้ารถแล้วฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนกันเธออยู่ไหนกัน
อยู่อยู่แอบอยู่ตรงหน้ารถอ่ะ
โอเคทุกคนอยู่หน้ารถหมดแล้วนะเหลือใครอ่ะ
เอ้าคุณจักรินอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในห้อง
ห้องไหนวะ
ในห้อง ในห้องเดี๋ยวผมไปดูในแมปให้นะเดี๋ยวผมไปดูแผนที่ให้แป๊บนึง
เดี๋ยวนะ คุณคุณคุณจะไปคุณคุณเดินเดินเดินตรงมาเลยค่ะเดินตรงมาอ่าเราเราตกมา
โอ้โหไซตี้ทุกคนคือศูนย์
เราเราเราตรงมาเลยอ่ะตรงมาเรื่องเรื่องอะไรของคุณไม่ใช่ค่ะเลี้ยวเดินกลับทางเมื่อกี้กลับทางเมื่อกี้กลับทางเมื่อกี้อ่าอ่านั่นแหละนะคะเราเดินตรงยาวมา
โอเค แล้วไหนเนี่ย
ค่ะ เลี้ยวก็เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวขวา
เอา
เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวา แล้วตรงมาเลยค่ะ
ดูแล้วนั่นแหละ
อ่า ทุกคนทุกคนเรารับอยู่
ตรงนี้แหละ
<laughs> ทีมงานเรารับอยู่ค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
คุณ
เอ้า
ไม่นะ
แอบหน้ารถก็ได้ค่ะแอบหน้ารถก็ได้แล้วก็ปิดไฟก้มไว้
คุณจัก คุณจัก
แกอยู่ออกมาเราถ่ายแกอยู่แกออกมาสิ เราถ่ายแกอยู่นะเราถ่ายแกอยู่นะ
จักอย่าทำอย่างนั้น
เราถ่ายแก
อย่าได้เงินสิบบาทให้เพื่อนได้เงินสิบบาทจากคุณเสียสามร้อยเลย
เราถ่ายแกอยู่นะออกมา มันมาไม่ถึงหรอก หวังว่า
ใช่มันไกลมากมันไกลมากจริง
ดู Ghost Orb ก็ได้ครับผม เรายังไม่ได้ดู Ghost Orb เลยถ้า Ghost Orb ได้คือจบแล้วนะ
<laughs>
ไม่ก็ Fingerprint มา Ghost Orb มาครับผมหลักฐานครบแล้ว
เอาคุณจักรินก่อน
เปิดสิเปิดสิเปิดสิเปิดเปิดเปิดสิเปิดเปิด
เอาคุณจักรีมาก่อน โอเคกลับบ้านนะผมไม่ไหวแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
เอ้ย
ก็ตอบเนาะ
ตอบอะไรกัน
Ghost Orb Ghost Orb เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
จะได้นะ
อืมแบนทอมโอ้โห
Phantom
โหดร้าย
โหดร้ายจังเลยนะ
แต่ละคนนี่วิ่งหน้าตั้งเลย
สมองจะเสียกินกินหน่อยขวดหนึ่ง
พวกนายทิ้งฉัน
กินกินสองขวดเลยไม่ไหวกินกินสามขวดเลยแล้วกัน
วันนี้ภารกิจเราก็สำเร็จเรียบร้อยครับเราได้หลักฐานเราบรรจุเป็น
คือ quest ไม่ต้องแล้วอ่ะ
แฟนทอม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาแล้วครับผม
ไม่ไหวแล้ว
ยากมากยากมาก
พร้อมกลับบ้านกัน
คุณจักรินบอกว่าประตูอยู่ตรงหน้าแต่เอื้อมไปไม่ถึง
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
ว่า
ว่า
ไม่คุ้มเลย
ได้ร้อยหกสิบห้า
<laughs>
ไม่ได้นะเท่าไหร่ได้ร้อยหกสิบห้า ขอบคุณที่ดูจนจบนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย